กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านอยู่ในประเทศและต่างประเทศพี่น้องพบพ้อกันคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ
สวัสดีพี่น้องพญาจอยเป็นสร้างเองในบ้านนี่
<laughs> พ่อใหญ่จ่อยเป็นสร้างเองพี่น้องเอ้ย
เห็นสร้างเขาเห็นพญาจอยเลียนแบบเลย
<laughs> สร้างจ่อยขึ้นเลยเด้อพี่น้องเด้ออย่างบ่แค่สร้างดงขมื่นเลยบาดนี้ <laughs> เพิ่นใจฮ้อนได้อพี่น้องเอ้ยพูน พูนป๊าดโธ่ เก่ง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 โอ้ได้เรื่องอยู่พ่อใหญ่จ่อยนี่พี่น้องเอ้ย
ผ่านบ่ผ่านบ่
ผ่านผ่านผ่านอยู่อืมมื้อนี่มื้อนี่คิดได้ได้คือลงมือบ่มื้อนี่บ่
เมื่อยางไปยางมาเลยแหละ
หึ โอ้เฮาว่าตัวนี้มันอยากสูงบ่พอ
สูงจากมันสูงเขาขอลง
เออ <laughs>
มันขอลงก็ได้
อืม
มันเพียงแต่ว่ามันเพียงกันแบบสาบมันอัดไปเลย
เพิ่นเพิ่นว่างบ่ได้พี่น้องเพิ่นต้องเฮ็ดเวียกพี่น้องเอ้ย เพิ่นต้องเฮ็ดเวียกเนาะเพิ่นว่างบ่ได้แต่ละมื้อที่ว่าสร้างอยู่เพิ่นก็คือคน ส่งปูนน่ะเพิ่นเนาะแล้วก็คนอิฐคนหยังเนาะแต่ว่ามื้อนี้เพิ่น
เอาที่น้ำพุ่ง
เพิ่นเลยบ่อยากว่างก็เลยเฮ็ดเองเนาะ
ลงมือ
พ่อใหญ่จ้อยก่อเป็นเลยเด้อใกล้จะได้โทรสต็อปอันสร้างลงคำเมินเลยแหละพี่น้องเอ้ย <laughs> แม่ใหญ่จื้นมาจากไหน โทรให้หยุดบ่ <laughs> แม่ใหญ่จื้นมาตัดมาเบิ่งมาเบิ่งดูแม่มาเบิ่งดู มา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 ตรวจงานนี่ มาจากไหน <laughs> มาเบิ่งดูมาเบิ่งดู แม่ใหญ่จืดมาตรวจงานพี่น้องฮะ มาเบิ่งดู ฮาว่าเคยทำงานแต่อยู่ฝั่งไทยแต่กี้ฮาว่า
นี่นี่นี่ส่วนนี้มันออกนี่นี่เห็นบ่นี่นี่
นานนานมีตีอีกได้
ได้ได้
นาน
เบิ่งแน่
<laughs>
ออกแงบลกคืองูนี่
อ่านแม่ใหญ่จืดน่ะนานแม่ใหญ่จืด
ว้าวแม่
เพียงแต่ว่ามันตรงเชือกกับพ่อ
ตรวจงานพี่น้องเอ้ย มา
บ่แล้วพระศาสตร์
ว้าวกระสร้างแม่จะนอนบอกว่าให้สร้างมาแล้วแล้วได้นี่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  นี่ส่วนนั้นมันออกนี่นี่
<laughs>
ตัวนี้
โอ
อย่าไป
้
นี่
เออน่ะมันออกได้น่ะมันออกเสือกได้น่ะ
เอาลำดูเดี๋ยวนะนะนะได้ได้
อืม
<laughs>
ได้
อ้าเธอ
สบายดีพี่น้อง
แม่ใหญ่จื้นตรวจงานพี่น้องเอ้ย
เจ้าว่าเจ้าสิเฮ็ดได้บ่
ได้ได้
คันได้แล้ว
<laughs>
เอฟ ซี เอฟ ซี แม่จื้น เอฟ ซี ทุกท่าน ฝากบอกสร้างในเด้อบ่ให้มา ท่านเฮ็ดบ่ได้แม่ยายจื้นสิให้พ่อยายจอย ให้ฝากไปบอกบ่าวตายแน่
บ่บ่ต้องมากะอย่าว่าติ
บอกน้องบิว
เออ
พ่อยายจอยว่าเฮ็ดได้ อืม
<laughs>
ท่านเฮ็ดได้ก็เฮ็ด
อาแต่แต่แต่มื้อนี่ตีแล้วแต่มื้อนี่นะ
ได้มือละแถวสองแถวบอก ดีแล้ว
<laughs>
ส่วนนี้มันออกเสือกนี่ ออกเสือกไปแล้วนี่นี่มิลหนึ่งสองมิลแล้วนี่ เรื่องมือแม่ชื่อสิ
โอ้ยเป็นตาหัวเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> อาโธ่
นี่มันเข้าได้ได้บาทนี่
แม่ใหญ่จื้นมาสอมพี่น้องเอ้ยพ่อใหญ่จอยเป็นคนก่อ ก่อทำบ้านแม่ใหญ่จื้นเป็นคนมาซ่อมแซมทางหลังพี่น้องเอ้ย
ออกแล้วน้อยหนึ่ง
<laughs>
ตามหัวลง บอกบอกแล้วนั่นน่ะ
<laughs>
พอพอ
โอ้เป็นตาหัวเลยอ้าวยังก็มาคุยปันหัวลำโพงแท้
นี่คือที่สองบาท
<laughs> ขู่ที่สองมาบาดนี้ได้จักเรียนแหละเพาะ
เรียนเรียนตาย
หาก็ได้เรียนปลายว่าซั่น
เฮ้ย
<laughs>
กินน้ำลูกกินน้ำเจ้าก่อขาเขาเจ้าเด้อก่อขึ้นไปให้มันเละเทคานเด้อขึ้นไปฮอดบอลเทคานเฮากะเทเฮากะเทสองคนเฮาน่ะยินบ่
ทางมาบ่มือ
ยังแล้ว
บ่มาแล้วเฮาว่าเจ้าเป็นปะสิมา
เออกะกอเบิ่งน้ำกันไปเลย
<laughs>
ก่อเบิ่งน้ำกันแล้วฮอดบอลเทคานเฮากะเทเฮ็ดบ่เป็นบ่เทคาน
นั่นๆๆก้นคืองึ่งแบบนี้บัดนี้ <laughs> เป็นตาหัวพี่น้องเอ้ยสร้างเฮ็ดแล้วบัดนี้มีสร้างประจำบ้านแล้วพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดไปมือเล็กมือน้อยหั้นนะให้เฮาเฮ็ด
เออที่สร้างบ่อยู่ก็ใช้เวลาให้บ่เป็นประโยชน์ว่างเปล่าหลายมื้อเลยเด้นี่
บ่ เทคานเฮาก็มักเล็กเอาเทคานนี่นะนี่
อืม
เฮ็ดอันน่ะมักเอาใส่
แล้วก็ใส่ปูนนั่นปูนบ่ได้ส่งนะแม่ปูนปูนสดคือสร้างน่ะแม่เอ้ย
อืม
งามเดะ
ปูนบ่ได้ช่วงแบบใด
ปูนสดนี่แหละเอามาโรยใส่แบบน่ะสีดน้ำใส่มันเปียกแล้วมาโรยใส่แบบ มันก็บ่ติด
ปูนผงบ่
แม่นบ่แม่นมันออกโพดแล้วบ่พ่อ <laughs> บ่เว้าก่อนอิฐนะแม่นมันออกโพดบ่เออ
ตำก็เป็นหยังตำสิไว้มันก็สิมา
เออ นั่นแหละนั่นแหละ <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยป้าๆไปกินส้มตำปะปาโธ่กินบ่เอิ้นกัน
กำลังแอบ
อ
แอบืกินอยู่ทางนี้
ม ส้มตำพี่น้องเอ้ยส้มตำแซ่บๆพี่น้องเอ้ย
อันนี้ปลาแดก
ข้าวปุ้นหน่อยหนึ่งเนาะแล้วก็
หากระซีมเบิ่งเลย
ปิ้งตับไก่เนาะหน่อยหนึ่งแล้วก็ปลา
จะมีแบบ ไป
กินข้าวนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกินข้าวซุ่มแซวอยู่บ้านป่าเด้อพี่น้องแม่น้องแก้มบุ๋มเพิ่นว่า เอฟ ซี ท่วงเพิ่นหลายเพิ่นว่าเรื่องคิ้วเพิ่นเพิ่นก็เลยบ่อยากมีคิ้วแล้วตอนนี้ก็เลย เพิ่นก็เลยไปลบลบคิ้วพี่น้องเอ้ยก็เลยมาแดงจึงคืง
ไปหลบออกพี่น้อง เลือดย่อยเลือดหย่างพี่น้องเอ้ย
แม่นแบบว่ามันยาไข่ยาหยังแบบลายมือแล้วมันสิ
แม่น
มันสิเป็นจางๆเด้
เลือดย่อย
มันสิบ่ดำมันสิบ่ดำมันสิจางๆเพิ่นไปลบคิ้วมาเด้อพี่น้องเด้อ
อย่าทารุ่นกันแบบมันจางหมดเลยพี่น้องเอ้ย
เพิ่นบ่ได้ซักใหม่ได้นี่เพิ่นไปลบถิ่มได้พี่น้องเอ้ย
มันจะเป็นอะไร
เอาไง
นั่นอย่างนั้นเลยแหละ ก็ไม่กินละอะไรเลย
แม่มันขี้ร้ายอะไรเพิ่นก็เลยคิดจากอายเนาะเอฟ
เจ้าผู้บุจูเจ้าผู้บุจูร้านเขาถือด้วย
ซี ท่วงเพิ่นหลายเพิ่นเลยไปลบถิ่ม
เจ้าผู้บุจูร้านเขาถือ
โจด
อืม สักเดือน เนาะนี่
ร้านที่ไปซักนะ
ได้ถ้าเนี่ยสิโจทย์กับโจทย์สองล้านไปแล้วคงไปเห็ดสองล้าน
อืม จะไปท้องงานพวก
อืม
ได้เห็นละหลายปีเลยเนาะ
ยกเขามาเลยนะ เราจะถุยเลยเด้
สบายดีพี่น้อง
ใช่ คือคือคือเรา
แซ่บ
เอาเว้ยอ่ะ
ตั้งหงนี่บ่จุมันแซ่บ
แซ่บบ่เฮ้ย
อืม
แซ่บบ่
จูบบ่
ลงมา
อืมกุ้ง
ป้อนร้านป้อนร้านบ่
ก่อนหน่อย
เขาอยากเมื่อนะปักกี้อะลูกอะ แพงแม่อะ
แซ่บแซ่บ
มุมลูกอืม
เมื่อน้ำปักกี้
กินลูกกิน เมื่อน้ำป่าเนาะ
แล้วสิเมื่อยังได้อยู่น้ำละสาวนี่แหละเนาะ
เมื่อปักกี้บ่
เออ เมื่อน้ำแม่กี้บ่
กินกินหลายๆเขา
เมื่อน้ำแม่บ่
อืม
เพิ่นสิมา นำแม่เพิ่น
อืม กินกินลูก
อืม มาเด้อสองเถาเด้อ นางแย่งกันนะ
อืมแซ่บตำหงเนาะเอ้ย
สองเถานางแย่งอยู่พี่น้องเอ้ย ผู้หนึ่งก่อผู้หนึ่งแย่ง
แย่งกันลูกสองคนน่ะ แย่งเล่นอะไร
ยังว่าเอ้ยก็บอกอย่าตีกันเด้อยังว่า
อืม
เราเคยได้
อันเลย อันเลยบอกมาไง
กินใหญ่ๆจกเอา
กินข้าวแต่เช้ากินข้าวบ่ายแล้วพี่น้อง
ตอนนี้ก็สามโมงแรงยังเว้ย เนาะ
กินข้าวยามบ่ายบ่
เมื่อได้กับแบบนี้ทำหากิน
อืม
อืม
อืมก่อนร้านน่ะ
ยังตกอ่ะลูก
หมักโม
อืมอืมอืม พอแล้วมังโม่นะกินข้าวก่อนก็จากเมื่อน้ำแม่นะ
ไปแล้วลูก
เอาออกลูกหล่ะมังโม่กินเงินเบิดอ่ะอย่าจุดจุดจุด
อืม <laughs> แบบนั้นไม่ไหวนะ ไม่ไหว
กินเงินเบิดบ่ต้องให้
เอามาทางนี้
อันมีหลายท่านเพิ่นจะ
น่ารัก
คือสิ บ่เข้าใจเนาะว่าเฮา ยังบ่ได้ไปบ้านแม่น้องพอซีเนาะ
แม่น
ทุกอย่างก็ต้องมีเหตุผลพี่น้องเอ้ยเฮาบ่เว้าหลายเนาะ แต่จังไดก็ไปคือเก่าหั้นแล้ว
อืม ไปเลยลูก
เอาไปเหรอ
เอามุมเขาเลยลูกอ่ะอืม
อืมเป็นหมักปลาดุก
เพราะว่าแล้วต้องมีคนกิน
ปลาดุกนะเฮ้ย
ลูกพัน
โอ้เผ็ดมันแซ่บๆกว่าเขาพี่
ตัวใหญ่ครับบ่มักบ่มักตัวใหญ่
เออจะเถอะ ฮะ
ลงน้ำมันใหญ่ไป
มึงน้ำหยาบไปลูก
แม่เอาร้านนะแม่
น้ำนี่นะเพิ่งเหลือ ไปส่ง
ไปส่งนะ
มาเลย
ไปนะแม่ลูก
มาแม่แม่ไปส่งเนาะ
ไปจากเมื่อน้ำแม่แม่ต้องไปส่ง
กินน้ำกันเด้อพี่น้องสุขุสุคนเนาะสองรอบแล้วเขาออกเขาออก ของแสบของนัวแสบบอกก๊อปปี้
นี่แซ่บ
ตำหุงขึ้นแล้วว่าคุณมึง
แม่น
เนาะ
มึงน่ากินเนาะกินอย่างของคุณจำกู
นั่นนี่ มันขึ้นเลยบอกแม่เนยเอาปลาซิวมาใหาย
ยำแดงมันคือยำหน้าเนาะ
แม่
หากินยาก นอกจากเขียด
เกลียดกับปลา
จะหาหน่อไม้ก็บ่ได้
เกลียดกับปลาอยู่น้อง
แกกับกบ
นอกจากเขียดกับปลาเนี่ยนะ ยามนี้
นางกิกกี้เดี๋ยวพนะน้ำพายน้ำบกเลยพนะปลาพายพายหลายหลาย
อืม
พายเนาะ
เรียวพายาว
อืมโอ้ยมันบ่บก
มันต้องกวน
กุ้งนะลายกุ้ง
ปรุงลายบ่
ทำแหย่งมันบ่
เดี๋ยวไปวีแล้วครับ
ยำมาเล่นมันได้กุ้งเพราะว่าน้ำบกลง
อืม
ปลาดุกอยู่ลาวมันบ่มันอยู่ไทยเนาะ
แม่
ไทยอ้าว
เรื่องหอยน่ากินเนาะ กินเด้อค่ะเอาเลย
ปลาแดกกุ้งตกลง
แต่ตอนนี้แซ่บ
แบบเนาะ
อืม
ปลาแดกแม่ยายจื้น
ปลาแดกแบบว่ากุ้งสุกแล้วเนาะข้าวคั่ว
แม่ยายจื้นเห็ดได้ปลาแดก
ปลาแดกกุ้ง
เอ้ยนัว
ปลาแดกกุ้ง
งงไปไหนไม่
<laughs> เขาก็ยังงง ว่าแม่ยายจื้นเห็ดแล้วก็ปลาแดก
เมียกูมู่นะพี่น้อง
อืม
แซ่บ พี่น้องสำหรับคลิปนี้น้องนัดก็ขอจบเพียงเท่านี้เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องนัดเด้อพี่น้องผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆสบายดี
สบายดี
ฝากติดตามช่องแม่น้องแก้มบุ๋มเนี่ยเด้อป้าลุงเอ้ย
อืม